ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามจริงๆสำหรับรายการยอดฮิต The Mask Singer หน้ากากนักร้อง ที่แม้จะเป็นครั้งแรกของประเทศไทย แต่ก็โกยเรตติ้งไปอย่างถล่มทลาย ได้ใจคนดูทั้งประเทศ และแน่นอนกับแชมป์ The Mask Singer คนแรกของเมืองไทย หน้ากากทุเรียน ทอมรูม39 ที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจมหาชนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ไปไหนมาไหนก็กลายเป็นกระแสหน้ากาก fever ไปทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ใช่ว่าหนุ่มทอมคนเดียวเท่านั้นที่ได้เข้าไปอยู่ในใจคนไทยทุกคน เพราะอีก 31 หน้ากากเขาก็ไม่น้อยหน้า มีงานโชว์ตัวงานอีเวนต์จ่อรุมกันเพียบ เรียกว่าพลิกชีวิตหลังจากได้สวมหน้ากากโชว์พลังเสียงบนเวทีนี้เลยทีเดียว ความร้อนแรงของ The Mask Singer หน้ากากนักร้องซีซั่นแรกยังไม่ทันจางหาย ซีซั่น2 ก็เตรียมเปิดตัวความยิ่งใหญ่ให้คนไทยทั้งประเทศ ได้ลุ้นกันต่อแล้วว่า ภายใต้หน้ากากเหล่านั้นเขาจะเป็นใครกันบ้าง โดยมีการเผยโฉมไปแล้ว 3 หน้ากาก อย่างหน้ากากอีกาเผือก หน้ากากแมงมุม และหน้ากากเสือจากกัว ซึ่งพอเผยโฉมไปได้ไม่ทันไร ทั้งผู้ชมทางบ้านรวมถึงโลกโซเชียลต่างก็เริ่มคาดเดาหาข้อมูลกันยกใหญ่ ว่า 3 หน้ากากนี้จะใช่คนที่คิดไว้หรือเปล่า แล้วจะมีหน้ากากอะไรบ้างที่จะมาร่วมสร้างความยิ่งใหญ่ในซีซั่น2 นี้ วันนี้รายการห้องข่าวบันเทิงได้ไปสอบถามเหล่าซุปตาว่า พวกเขาอยากเห็นหน้ากากอะไรมาปรากฏตัวใน The Mask Singer หน้ากากนักร้องซีซั่น2 กันบ้าง
ถ้าถามว่าในซีซั่น2อยากเห็นหน้ากากอะไร ผมชอบ กินไข่พะโล้ผมก็ไม่รู้จะออกมาเป็นหน้ายังไงนะฮะ แต่ว่ากินข้าวกันอร่อยอร่อยพร้อมดูกับหน้ากากไข่พะโล้ไปด้วย
หน้ากากที่ผมอยากจะเห็นมากที่สุดเลยนะครับ น่าจะเป็นหน้ากาก พัดลมนะครับ จะได้ มีความเย็นให้เราสดชื่น ไม่ต้องร้อนเหมือนจิงโจ้
ที่ผมอยากจะเห็นนะครับ คือเป็นคนชอบกินสุกี้มาก ก็เลยอยากเห็นว่าแบบถ้าเกิดหน้ากากสุกี้เนี่ยออกมาปุ๊บมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันคงแบบมีผัก มีไก่ มีกุ้ง มีอะไรเงี้ย ซึ่งอยากเห็นมากครับ อยากเห็นหน้ากากสุกี้ครับ แล้วเวลาร้องเพลงก็ท่าทางจะน่ารักดีอะไรเงี้ย
หน้ากากรถแท็กซี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถแท็กซี่บ้านเราเนี่ยเป็นดราม่ามากๆเลยนะคะปอคิดว่าเราจะต้องส่งเสริมภาพลักษณ์ของแท็กซี่เนี่ยให้ดูสนุกสนานมากขึ้นค่ะปออยากเห็นหน้ากากรถแท็กซี่เก๋ๆร้องเพลงเพราะๆแล้วก็ชิงแชมป์ได้เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งของคนในวงการบันเทิงเท่านั้น แล้วคนไทยทั้งประเทศล่ะ อยากเห็นหน้ากากอะไรมาปรากฏตัวในซีซั่นนี้กันบ้าง ติดตามชม The Mask Singer หน้ากากนักร้องซีซั่น2 ได้ คืนนี้เวลา 2 ทุ่มตรงทางช่อง workpoint กดหมายเลข 23 นะคะ